พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบในวันที่ 12 มิถุนายน ราคาหุ้นปรับตัวลงต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อน เนื่องจากความกังวลว่าจะมีหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ หรือว่า NPL ใหม่ก้อนโต ราคาหุ้นที่เราตามสืบเปิดลบทันทีที่ 18 บาท 60 สตางค์ ก่อนที่จะขยับลงไปแตะจุดต่ำสุดที่ 18 บาท 40 สตางค์ หรือติดลบไปประมาณ 2.1% ด้วยมูลค่าการซื้อขายหนาแน่นเป็นอันดับหนึ่งบนกระดานหุ้นไทยในช่วงสายของเช้าวันนี้ เราลองพูดถึงหุ้นธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน หรือว่า KTB ธนาคารที่มีขนาดสินทรัพย์ใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ของไทย และเป็นหนึ่งในหุ้นขวัญใจมหาชน ที่ล่าสุดมีนักลงทุนรายย่อยถือหุ้นรวมกันมากกว่า 75,000 ราย KTB เจอเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอีกครั้ง หลังมีข่าว EARTH เบี้ยวหนี้ตั๋ว BE ทำให้เกิดความกังวลว่าจะลามไปถึงหุ้นกู้และเงินกู้ของสถาบันการเงิน ซึ่งพบว่าแบงก์กรุงไทยเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ ล่าสุด KTB ออกมายืนยันว่ากรณีของ EARTH ไม่กระทบกับธนาคารมากนัก แต่ก็ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลว่าสรุปแล้ว KTB ปล่อยกู้ให้กับ EARTH ทั้งหมดเท่าไหร่ ขณะที่ตลาดคาดว่าน่าจะเกินระดับ 10,000 ล้านบาท ย้อนกลับไปในช่วงหลังประกาศงบไตรมาสแรกของปีนี้ หุ้น KTB ถูกเทขายอย่างหนักจนราคาหลุด 20 บาท เนื่องจาก NPL เพิ่มขึ้นมาอีก 10,000 ล้านบาท ส่งผลทำให้ยอด NPL รวมมีมากกว่า 100,000 ล้านบาท ปัญหาการขาดสภาพคล่องของ EARTH จึงนับว่ามีนัยสำคัญต่อ KTB โดยบล. KGI ประเมินว่าเงินให้กู้ทุกๆ 2,000 ล้านบาท หากผิดนัดชำระหนี้จะทำให้ NPL เพิ่มขึ้นประมาณ 2% และ KTB จะต้องตั้งสำรองเพิ่มขึ้นอีกราว 1,200 ล้านบาท ส่วนกรณีเลวร้ายที่สุด นักวิเคราะห์มองว่าเคสของ EARTH จะกระทบกำไรของ KTB ประมาณ 10-12% และเป็นความเสี่ยงต่อการปรับประมาณการลง แต่คงต้องรอดูสัญญาณหลังการประกาศงบไตรมาสที่ 2 ที่จะถึงนี้ก่อน อย่างไรก็ตาม ราคาหุ้น KTB ที่ปรับตัวลงต่อเนื่องนับตั้งแต่ประกาศงบไตรมาสแรกของปีนี้ จนล่าสุดราคาต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีอีกครั้งที่ 20 บาท 22 สตางค์ แต่นั่นอาจจะเป็นจังหวะสำหรับนักลงทุนที่มั่นใจและรอเก็บหุ้นตัวนี้อยู่ แต่ก็ต้องเป็นนักลงทุนที่ยอมรับความเสี่ยงสูงได้เช่นกัน สัญญาณทางเทคนิคเมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรก CIMB ประเทศไทยธีรศักดิ์ธนวรากุล มองว่าแม้ราคาหุ้น KTB จะมีแนวโน้มแกว่งตัวลง แต่ยังพอจะซื้อเก็งกำไรเพื่อเล่น rebound ได้ที่แนวรับ 18 บาท เพื่อลุ้นไปขายที่แนวต้าน 19 บาท แต่ถ้าราคาหลุดลงมาแนวรับถัดไป 17 บาท 50 สตางค์ ยังพอจะเสี่ยงซื้ออีกไหมเนื่องจาก downside risk จำกัด